นี่นะ เอฟ ซี ขอขอบคุณเพจสรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์โพสต์เกมของผู้ใหญ่ ที่รับเงื่อนไขของเด็กไว้ก่อนแล้วไล่เด็กที่ส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าวให้ไปเล่นกันที่อื่นนะครับ ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลง ไปกลายเป็นบ้องกัญชา ผ่านไปไม่กี่วันคุณเท้งแห่งพรรคประชาชนก็ต้องสาละวนรีบแถลงข่าวเสียงหลงเสียแล้ว เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ไม่ให้ประชาชนเป็นผู้เลือกสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญสสรโดยตรงนะครับ แต่ให้อำนาจสภา แต่ให้อำนาจรัฐสภาเป็นผู้ แก้ไขเพิ่มเติมได้ พูดจาภาษาชาวบ้านคือประชาชนไม่มีสิทธิ์โดยตรงแต่ให้สสและสวเป็นผู้เลือกสสรครับผมนะครับ ชาวบ้านเขารู้กันทั้งบางว่าใครเป็นไอ้โม่งคุมคะแนนเสียงสวอยู่ คงมีแต่พรรคประชาชนไม่รู้อยู่พรรคเดียวมั้ง ไหนจะต้องทำประชามติอีกสามครั้ง แม้ครั้งหนึ่งกับสองจะทำพร้อมกันแต่เป็นช่องทางให้เห็นว่าไม่สามารถทำตามเงื่อนไขสี่เดือนที่กำหนดไว้ใน เอ็ม โอ เอ ได้ คุณอนุคุณอนุทินพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดเงื่อนไขแต่เป็นเพราะศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมา แม้คุณเท้งรีบออกตัวว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ยังไม่ได้ปิดช่องให้สสรมาจากการเลือกตั้งของประชาชน พร้อมเดินวนเวียนขึ้นลงโพเดียมพร้อมพลพรรควอลเปเปอร์แก้ตัวเป็นพัลวัน ไม่เป็นอันทำมาหากินเรื่องเดือดร้อนของชาวบ้าน แต่คนฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเข้าใจชัดเจนว่าประชาชนเลือกสสรเองไม่ได้ แท้จริงแล้วมารสะเทือนเป็น แท้จริงแล้วมารสะเทือนเป็นเกมของผู้ใหญ่ที่รับเงื่อนไขของเด็กไว้ก่อน แล้วไล่เด็ก ที่ส่งเสียงเจี๊ยวจ๊าวให้ไปเล่นกันที่อื่น เริ่มต้นยังไม่ทันตั้งไข่ก็วุ่นวายขนาดนี้ นี่ยังมีพรรคร่วมรัฐบาลบอกอีกว่าจะรีบทำไม่ได้ ต้องระมัดระวังและปฏิบัติตามเงื่อนไขของศาล พรรคประชาชน ที่ออกตัวทำเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ให้ดูเหมือนโขงเบ้งในเรื่องสามก๊ก แต่ภายหลังกลับต้องมาคร่ำครวญในใจว่านี่คงเป็นชะตาคราวเคราะห์ของเราเสียแล้ว ผมจึงเตือนนัก ผมจึงเตือน ผมจึงเตือนนักเตือนหนาว่าพรรคประชาชนพลาดกับเงื่อนไขที่เคยพูด พรรคไหนรับได้ก็ได้เสียงโหวตให้เป็นนายก ช่างดูพาวเวอร์ฟูล ช่างดูพาวเวอร์ฟูลเสียเหลือเกิน แต่ในทางปฏิบัติ มีปัจจัยอื่นที่พรรคแกนนำเอามาเป็นข้ออ้างบังหน้าได้อีกมากมาย หรือหากเล่นเกมล้ำลึกไปกว่านั้น ก็ทำทีตั้งโต๊ะกระตือรือร้นปรึกษาหารือกันทุกฝ่ายแต่ท้ายสุดลงเอยที่ว่ามันไม่ทันเอาจริง ๆ สี่เดือน ศาลรัฐธรรมนูญท่านว่ามาแบบนี้ ไม่ปฏิบัติตามได้ไงมันผูกพันทุกองค์กร พูด พูดเป็นเน็ตค้างจอเหมือนกันหมด ค่าโง่ของพรรค ค่าโง่ของพรรค ค่าโง่ของพรรคประชา ค่าโง่ของพรรคประชาชนจึงเริ่มโผล่มาให้เห็น สิ่งที่จะทำได้ก็แค่รีบออกมาแก้ตัวจ้าละหวั่นรายวัน มีประโยชน์อันใดเล่ากับการตั้งเงื่อนไขและการตัดสินใจของพรรคประชาชนที่โหวตให้อนุทินเป็นนายก นักการเมืองเขี้ยวลากดินย่อมมองออกว่า ให้รับ ให้รับ ๆ ไปก่อน แล้วตามน้ำไป พรรคประชาชนเองนั่นแหละที่อย่ามาวิ่งวุ่นเล่นเกมมอญซ่อนผ้าอยู่แบบนี้ ถามจริง ๆ ไปหาเรื่องเข้าตัวทำไม ยุบสภาไปเลยง่ายกว่าเป็นไหน ๆ แต่มันช้าไปแล้วโยมเอ๊ย ยิ่งเวลาทอดยาวมากขึ้นเท่าไหร่ พรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมจะสะสมกำลังไพร่พลเสบียงกรังได้มากขึ้นไปเรื่อยเพื่อรอวันเลือกตั้งให้พร้อมสุด ๆ ในขณะที่คะแนนของพรรคประชาชนสาละวันเตี้ยลงทุกวี่ทุกวันไปกับเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ยิ่งเวลาทอดยาวมากขึ้นเท่าไหร่ พรรคภูมิใจไทยและพรรคร่วมจะสะสมกำลังไพร่พลกรังได้มากขึ้นไปเรื่อย ๆ เพื่อรอวันเลือกตั้งให้พร้อมสุด ๆ ในขณะที่คะแนนของพรรคประชาชนจะสาละวันเตี้ยลงทุกวี่ทุกวันไปกับเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ที่โชว์ค่าโง่ให้กับ ในขณะที่คะแนนของพรรค ในขณะ ในขณะที่คะแนนของพรรคประชาชนจะสาละวันเตี้ยลงทุกวี่ทุกวันไปกับเงื่อนไข เอ็ม โอ เอ ที่โชว์ค่าโง่ให้กับประชาชนทั่วไปได้เห็น ต้องนั่งแก้เกมไปวันๆเพื่อรับ เพื่อรับผิดชอบการกระทำที่ไปโหวตให้หนูขึ้นเป็นราชสีห์ ผู้คนและการเดินทางคืออุดมการณ์ที่หลุดลอยเดินหลงทางตอนชูมือโหวตให้คุณอนุทินเป็นนายก การเมืองของพรรคประชาชนจึงเป็นเกมที่คนแก่ในวงการเมื่อเล่นมาตั้งแต่พวกเด็กอย่างพรรคประชาชนยังไม่เกิด ส่วนประชาชนทั่วไปได้แต่ร้องว่าขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่พอเหลาลงไปไหงกลายเป็นบ้องกัญชาแล้ว แล้วเป็นของชอบของพรรคภูมิใจไทยเขาเสียด้วย